อ่ะไดโนเสาร์มันเสียงเป็นยังไง เมียวเมียว
มันต้องเถียงคำราม
โอ้มันต้องเสียงคำรามคำรามนี
เพื่อนหน่อยอันไหนน่าสน่ใจ
คุณครูจะพาทำอันนี้เขาเรียกเบกกิ้งโซดา อันนี้เขาเรียกว่า
ต้องกำกับ
อะไร น้ำส้มสายชู
บอกสิ
ชู
น้ำส้ม
ดมดูหอมไหม ดมดูหอมไหม หอมเหรอโอเค
หอมหรือเหม็นหอมหรือเหม็นคะ
วันนี้คุณครูจะพาทำภูเขาไฟระเบิดตู้มออกมาเลย
ทำลงไปในรู
ตู้มเลย
โอเค
โอเคอ่ะต่อไปตา
บีบแรงๆลูก
บีบ
บีบแรงๆโอเคแล้ว
โอเคลงไปแล้วอ่ะไหนไหนมาทำ ตุ่มตุ่มไอ้ลงไปแล้วค่ะ อ่ะต่อมาให้ออร์แกน
เห็นไหมมันเริ่มแล้วกดลงไปอีกกดลงไปอีกลูกกด
เลอะมังกรอุ้ย อุ้ยมันเป็นยังไง
เป็น เป็นอะไรเป็นเป็นหรือยัง
เป็นยังไง มันเป็นยังไง
เอาอีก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 มันมีอะไรมีฟองขึ้นหรือยังเป็น
มันเป็นยังไง เป็นยังไงมังกร
บีบลงไปอีกลูกเออเออเอออีกอีกอีกโอ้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 
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เป็นอะไรเป็นอะไร
มดจีกู <laughs> มันเป็นยังไงเนี่ย
เป็น
เป็นยังไง
เป็นอะไรลูก
โอ้โหแกเป็นไงมันเป็นยังไงครับสีอะไรนี่
สีแดง
สีแดงใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
มันเป็นฟองเพราะว่าเบกกิ้งโซดานี้นะคะ
จ้ากับน้ำ
กับ น้ำส้มสายชูมันผสมกันแล้วมันก็เลยเป็นฟองตุ้มออกมา
เหมือนภูเขา
อันนี้อะไรใครรู้บ้างน้องเปิดรู้ไหมเขาเรียกว่าภูอะไรนี่
ภูเขาไฟระเบิด
น้องการอันนี้อะไรนะดิน อ้าวฉลามไม่ทำไม่เป็นไรตุ้มอย่างนี้เลยใช่ไหมน้องกันเคยเห็นเหรอ
แล้วให้คาถานี่นี่นี่จะให้หยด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 มันมีขึ้นหรือยังน่ะนั่นนั่นนั่น
อ่าคุณครูจะให้หยด อุ้ย
กดลงไปเยอะๆลูกกดลงไปเยอะๆนั่นนั่น
เอาหลามตัก
ใส่ให้มันฉีกหน่อย
อ่ะพี
ก็จะทำหกหลาย กันเลย
อ่ะเทเลย
กูก็จะพาเทแล้ว
พอ
ว่านะ
ว้า
ดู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 เห็นไหม
ว้า
เหมือนภูเขาไฟระเบิดไหม
ว้า
เป็นลาวาไหลลงมาเลยดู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 
มาดูใกล้ๆเร็ว มาดูใกล้ๆเร็วอย่าให้สอีกสวดอีกวู
ดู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 ดิดู เห็นไหม เหมือนลาวาไหลเลยเหมือนภูเขาไฟระเบิ
ใครเคยเห็นภูเขาไฟระเบิด
ด
ไม่เบิด
ภูเขาไฟระเบิด ไม่เบิดได้ไงกระจายออกไปเลยทำไมจะไม่เบิด
โอ้ยยีราฟตายเลย
ยังตายเลยเห็นไหมยุคไดโนเสาร์ตายหมดเลยภูเขาไฟระเบิด
ใครเคยเห็นภูเขาไฟระเบิดในการ์ตูนบ้างยกมือขึ้น
ยกมือขึ้นยกมือขึ้นเออโอ้
เอ อเคยเห็นใช่ไหมคะสนุกไหมคะอันนี้
ย สนุกค่ะ
สนุกไหมคะฉลามฉลามมันเป็นยังสีอะไรนี่
สีอะไรลูกสีอะไร โอ้
กลัว
มีส่วนร่วมเหรอเอาไป
อันนี้อะไรคะมีใครเคยเห็นบ้าง
ดูกับคุณจูหน่อยเหมือนอะไรคะ
ภูอะไรเนาะ
ภูเขาไฟ
ภูเขาไฟระเบิดคุณครูจะพาทำภูเขาไฟระเบิดอยากดูไหม
ดูที่ อยากดูไหมคะ
อยากรู้ไหมเป็นยังไงอ่ะ
อยากค่ะอ่ะหาโซดา
ให้ ให้โฟกซองใส่โซดาเข้าไปในนี้โฟกซอง
ใส่นี้ด้วยลูกจับจับ
เดี๋ยวเยอะไป อ่ะ
เทใส่โอ้โอ้โอ้
ตักใส่ไว้นี้อุ้ย อ่ะคุณกล้วยพาตักหน่อย
ของคุณก็ เอาตักยากจัง เอาตักมาไหนแล้วล่ะ โอ้โห
โอ
ระเบิดแน่ๆเลย
้ อ่ะต่อไปให้ให้น้องเนมหยดสี
สีอะไรคะอันนี้สีอะไรลูก สีอะไรคะ
อ่ะหยดค่ะ
ได้ไหมลูก
โอเค โอเค
โอเคอาสเต็ปบีบอีก เดี๋ยวก็เทบึ้มเลยฉัน
อ่ะให้สเต็ปบีบนี่ ให้สเต็ปบีบนี่ บีบลงไปในรูบีบไปในรู
เดี๋ยวใส่นี้ใส่นี้
แล้วดูนะว่ามันจะเป็นยังไง
โอ้โอ้โอ้ขึ้นหรือยัง
โอ้ มายัง มายัง
มายังมายัง
อ่ะให้ใบบัว
อาใบบัวมา
ใบบัวบีบ
จะเป็นภูเขาหรือยังใบบัวมา
ใบบัวบีบลงไปเร็ว
อายื่นมือ
บีบลงไปในรู
มา อาใส่นี่ลูกใส่นี่นี่ใส่ตรงนี้หนูใส่ตรงนี้อาบีบ โอเค
โอเคอ่ะ
เอาของมาครูจูนด
เดี๋ยวครูดูนะ
ู
คุณครูจะทำตุ้มใหญ่เลยนะ
ดูมันจะระเบิดตุ้มระวังนะ
คอยดูนะจะเป็นยังไงนะ
เนาะเป็นยังไง โอ้โห
โอ้
ตามสเต็ป
เนมาดูดิสีอะไร
สีอะไรลูกน้องเนมสีอะไรคะ สีอะไรนี่ไหลออกมาสีอะไรคะ
สีแดง
เออสีแดงเห็นไหม โอเคโอเคโอ้
โอ้
สีอะไรคะนี่ สีแดง
อ่ะ เนมาจ้องดูซิมันสีมันเป็นยังไงนี่ มันเป็นมันเป็นยังไงนี่ มันเป็นฟองหรือมันเป็นยังไง
เป็นอะไรคะ
หรอ
หยุดหยุดหยุด เอาหยุดหยุดหยุดเอาหยุดหยุดหยุด
คุณนางเท คุณนางเททั้งกล่องเลยก็ได้ ว้าว สกายเคยเห็นไหมครับ อยู่ในการ์ตูน
สกายก็เห็นไหม
ว้าวไหม
ว้าว
Volcano
โอ้เก่งจังเลยว้าว
It's volcano ตู้ไหม
ปุ้ม
สกายทำเองไหมอ่ะ
เลย
นี่สกายทำนี้สกายหยด
อ่ะสกายทำเองไหม
สกาย สกายตักอันนี้ใส่ให้คุณครู
เอาสกายเอานี้ใส่นะ
สกาย
เอานี้ใส่อ่ะ
สกายใส่
อ่ะใส่ใส่ใส่เออเออใส่ อุ้ย อุ้ย
สนุกไหม เป็นสีอะไรนี่ เป็นฟองสีอะไร เป็นฟองสีอะไรครับ
เอาใส่ไหมเอาใส่ไหมเดี๋ยวคุณนางพาเทเนาะเอาตักใส่ตักใส่
ตักใส่เลย
เออเออ ตักใส่ อืม
ว้าว ว้า
ว้าวน้ำแข็งเลยเห็นไหมลืมเลยเอาตักอีกตักอีกตักอีกสกายตักอีกตักอีก
ว สกายทำเก่งจังเลยวู้ ยู
เออ
เขาอ่ะ
คือไดโนเสาร์เหรอ อันนี้เคยเห็นเหรอ เห็นที่ไหนคะ
หนูได้ไปดูไดโนเสาร์
ดูที่ไหนครับ
ดูที่บ้าน
นี่ไงที่โรงเรียนก็มี ใช่ไหม อย่างนี้ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ อันนี้มันทำไมอ่ะ ไดโนเสาร์จริงๆมันต้องเป็นยังไง
มันต้องตัวใหญ่มาก
อ๋อ ของที่โรงเรียนมันตัวทำไม
ตัวใหญ่มากเลยมันหนูไปรู้แล้วหนูกลัว
หนูกลัวด้วยเหรอคะ
มันต้องเสียงคำราม
โอ้ มันต้องเสียงคำรามคำรามยังไง
มันเสียง
ห้องห้อง
มาก
ห้องห้องไหมห้องห้อง
<laughs> หนูไม่รู้
เดี๋ยวหนูรอครูกล้วยก่อนครูกล้วยไปหาไดโนเสาร์น้อยเริ่มเลยอย่างแรก
ค่ะเริ่ม
ให้ใครใครอยากตักใครอยากตักอันนี้ลงไปในภูเขา อันนี้เขาเรียกว่าเบกกิ้งโซดา อ่ะนิดเดียวพอ อ่ะให้ต้องหนึ่งนะ แบ่งกันทำนะ มันมีสามอัน อ่ะต้องหนึ่งใส่
เทลงไป
โอเค อ่ะหนูขอช้อนหน่อยครับ โอเคอโยด
เสร็จปั๊บโยนลงไปบีบหนึ่ง สองออกยากจังหน่อย บีบลง
โอเคแหละลงไปแล้ว
ยอดบีบบีบเออเออโอเค เอาขึ้นหรือยังเป็นภูเขาไฟหรือยัง ดูสิเป็นหรือยัง
เป็นแล้ว
โอ้โห
ว้าว
โอ้โหมันจะระเบิดหรือยัง
ไม่ไม่เอาน้ำมันอีก
เอาอีกโยนลงไปอีกเอาโยนไปอีกช่วยกันช่วยกันโอ้โหโอ้โหโอ้โหตัวเองโยนลงไป
เออ
ลงไปลงไปให้มันตรงตรงให้มันตรงตรงนี่
เอ้ยไหลออกมาแล้ว
เละ เป็นเละน่ะเห็นไหมไหลออกมาแล้วมาแล้วไหลแล้วโอ้โห
โอ้ โอ้
โอ้โห
ไหลไหล
โห
ไหลเลย
เลย
ว้า
ไหล เป็นภูเขาไฟระเบิดแล้ว
รู้ไหมว่ามันเป็นเพราะอะไร
เป็นว่าอะไร
เพราะว่าน้ำส้มสายชูกับเบกกิ้งโซดา
ตามปฏิกิริยา
พอมันผสมกันแล้วมันจะเป็นฟองฟู่อย่างนี้ โอเคไหม
โอเคไหมคะโอเคไหมคะโอเค
โอเคไหม เหมือนภูเขาไฟระเบิดเลยไหม เคยเห็นในการ์ตูนไหม
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่ใช่
ใช่ใช่เคยเห็นในการ์ตูนไหม
เอาเอาไปเก็บเลยนะเนี่ย หนูก็เห็นในการ์ตูน
เก่ง
เหมือนไหมครับ
เรา ดูนี้นะยังเอามือไปเก็บแล้วก็
ก็อะไรคะ
ก็เอาตัวเถา
โอ้
โอเคปาสนุกไหมเนี่ยชอบไหม
ไดโนเสาร์ก็ไปใช่ไหม โอ้ชอบไหมคะ
ชอบไหม
ตอบเสียงดังๆหน่อยชอบไหมคะ
ไม่มีไม่มี
โอ้วันนี้มันอยู่